สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายเตี่ยวสิพามาเก็บผักเสี้ยนให้หมู่จ้ะ สิพามาเบิ่งนี่จ้ะ ผักเสี้ยน ว่าสิเก็บไปฝากอันยาย เพิ่นบอกให้เก็บ เดี๋ยวสิย่างเลาะเบิ่งก่อนจ้ะ จอดรถไว้หั่น ย่างเลาะเบิ่ง โอ้ย เป็นดอกเบิดแม่จ้ะ มันเป็นอันที่เล่นของเด็กน้อย ย่างเบิ่งเรื่อยๆ ก่อน ยายเตี่ยวพามาชมบรรยากาศยามมื้อเช้า มื้อนี้วันศุกร์จ้ะ ก็เลยมาเบิ่งผัก เบิ่งมันออกดอกเบิดจ้ะ ผักเสี้ยน มีแต่ป่าผักเสี้ยนเลย ฝนบ่ตกแหม แล้ววันนี้ก็ออกดอกแล้วจ้ะพุ้น ดอกสีขาว เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่ง มีแต่ดอกผักเสี้ยนจ้ะ พาขึ้นเบิ่ง ไปหาเก็บเอาที่ว่าอัน มันยังบ่ทันออกดอกจ้ะ ตั้งแต่กี้เขาบ่ทันมาเฮ็ดสนามเล่นบ่อนนี้ ในป่านี่ มันก็หลายหลายเด้อ พอตอนนี้มันเลยบ่ค่อยมีเลย บัดนี้เขาขุดดินขุดหยัง มีแต่ต้นน้อยๆ มันนั่น กำลังจะอันนี้แหมจ้ะ ฝนบ่ตก เลยอัน เป็นที่ว่ากระแด่งแหมจ้ะ เดี๋ยวเก็บให้เบิ่ง ยายเพิ่นบอกว่าอัน FC ถ้าเจ้ามาหาข่อยก็เก็บมาให้ข่อยคั้นส้มแหน่เด้อ เพิ่นว่า มื้อนี้วันศุกร์ยายเตี่ยวสิไปบ้านพ่อใหญ่ ก็เลยสิเก็บไปเพิ่นคั้นส้มจ้ะ แต่ว่ามันก็ออกดอกแล้วแหมจ้ะ พอกินได้อยู่ดอก สิงอกแงกแหน่เด้อ ภาพก็ได้ ยายเตี่ยวพามาเก็บนะ มาเก็บเอาไปคั้นส้มเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็สิออกดอกก่อนละ สิออกดอกแล้วจ้ะ ดอกพอตุ่มๆ ละ โอ้ บ่ได้เอาขากล้องมาเนาะ ยายเตียวก็เลยสิมาถ่ายให้เบิ่งนี่จ้ะ ถุง <laughs> เลิกงานนะสิเก็บไปให้ยายเพิ่นคั้นส้ม เพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้จักผักเสี้ยน ก็เลยสิเก็บไปเพิ่น มาเก็บผักเสี้ยนนำยายเตียวจ้ะ มันสิออกดอกเบิดแล้ว ออกดอกก็สิคั้นแซ่บคือเก่าล่ะเนาะ ยอดงามๆ หาเก็บแต่ยอดงามๆ มัน ได้หลายเติบแล้วจ้ะ แล้วก็เบิ่งเรื่อยๆ โอ้ มันเกิดเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ แต่ว่ามันหังอัน เป็นดอกแล้วแหม เป็นดอกขึ้นแล้วจ้ะ พุ้นน่ะ ดอกเต็มอยู่ มีแต่ต้นผักเสี้ยน ดอกเต็มอยู่ ต้นภูเขา โอ้ ถ้าฝนตกนี่คือสิงามคักเลยนี่ ฝนมันบ่ตกเนาะ ฝนบ่ตกมันก็เลยบ่งาม ก็เลยพามาหาย่างชมดอกไม้เบิ่ง <laughs> โอ้ย มาอยู่เมืองนอกหาเก็บผักเก็บหมี่กินเนาะจ้ะ สะแม่น คนไทยอยู่ไสก็บ่อดตายเด้อจ้ะ อันใดพอกินได้ก็กิน ซาฝรั่งกินแต่ขนมปังเด้ โอ้ย อันนี้มันกำลังสิออกดอกแน่จ้ะ นี่งามงาม มาเก็บเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่บ่ เดี๋ยวมันสิออกดอกก่อน นี่ยายแต๋วสิเก็บเอาไปฝากเขาเจ้า จ้า จั่งซั้นจบคลิปแค่นี้นะจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ยายแต๋วแหน่เด้อจ้า พาย่างอ้อมเลยนี่ ย่างอ้อมจนว่าอันนี่ มาพ้อหมู่หนึ่งนี่กำลังบ่ทันดอก จ้า หวัดดีจ้า